ครับก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว วิธีการถอดประกอบปืนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยถอดประกอบปืนว่าจะต้องถอดยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะเอามาทำความสะอาดสำหรับคนที่ถอดเป็นอยู่แล้วหรือเคยถอดอยู่แล้วก็ ไม่เป็นอะไรนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆว่าเวลาเราเอาไปยิงมาแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะถอดเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดเนี่ยมันจะต้อง ถอดยังไงมีขั้นตอนการถอดยังไงเอาแบบคร่าวๆนะครับพอเป็นแนวทางให้คนที่ยังไม่เคยถอดเนาะก็ ก่อนอื่นนะครับเราต้องระลึกอยู่เสมอว่าปืนทุกกระบอกเนี่ยมีลูกนะครับดังนั้นเราจะต้องปฏิบัติกับเขาด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับเราต้องเช็คดูก่อนว่า ในแมกกาซีนไม่มีลูกกระสุนในรางเพลิงไม่มีลูกกระสุนนะครับก็ เดี๋ยวจะให้ดูปืนเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนิดนึงซึ่งเวลาจับหรือถือเนี่ยมันจะค่อนข้างเก้ๆกังๆนิดนึง นะครับก็พยายามที่จะ ให้เห็นส่วนที่สำคัญนะครับดังนั้นเนี่ย เวลาถือหรือจับอะไรแบบนี้มันจะค่อนข้างเก้ๆกังๆเพราะว่าระหว่างมุมของกล้องกับมุมที่นั่งเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่นะครับก็ ก่อนอื่นเราก็มาดูให้ปลอดภัยก่อนว่าไม่มีกระสุนแล้วก็มาเลื่อนสไลด์ดูว่ามีกระสุนไหมโอเคหนึ่งสองสามโอเคปืนไม่มีกระสุนเราก็มาค้างสไลด์ดูวิธีการค้างสไลด์ก็คือกดสลักตรงเนี้ย สลักตรงเนี้ยขึ้นไปหลังจากที่เราเลื่อน มันจะจับยากนิดนึงเพราะว่ากลัวจะมองไม่เห็นนะจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็เลื่อนตัวนี้มาปุ๊บจากนั้นก็กด กดตัวนี้ปุ๊บโอเคให้เขาค้าง แบบนี้ทีนี้เราก็มาตรวจดูว่า ในกระสุนเนี่ย ในตัวปืนเนี่ยมันมีกระสุนไหมเราก็ส่องดูปุ๊บโอเคไม่มีโอเคไม่มีในรางเพลิงมีไหมโอเคไม่มีกระสุน โอเคอันนี้ก็คือปลอดภัยนะครับปืนนี้ไม่มีกระสุนปลอดภัยสามารถที่จะถอดประกอบได้ นะครับก็ วันนี้ก็อาจจะ พูดผิดๆถูกๆบ้างนะครับก็ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า อัดวิดีโออยู่ด้วยมันก็จะเขินๆนิดนึงนะครับก็หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาถอดนะครับวิธีการถอดก็คือดึงสลักตรงนี้ลงมานะครับให้เขาลงมาแบบนี้ปึ๊บ โอเคให้เขาลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้เออให้เขาลงมาขนาดแบบแบบนี้นะครับเอาโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เออเดี๋ยวมันจะ ปืนเนี่ยมันยังไม่เคยถูกยิงเลยมันก็จะแข็งแล้วก็ถอดยากนิดนึงนะครับเลื่อนแบบนี้จากนั้นเราก็ปลดตัวนี้ลงมาแล้วก็เลื่อนไปข้างหลังก่อนปึ๊บ มันจะจับยากนิดนึงเพราะว่ากลัวจะมองไม่เห็น โอเคแบบนี้นะครับเลื่อนตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เลื่อนสลักตรงนี้แล้วก็ค่อยๆครับขยับขยับปุ๊บลงไปข้างหลัง โอเคเดี๋ยวผมต้องทำแบบ โอเค แบบนี้นะไปข้างหลังปุ๊บแล้วก็ปลดออกมาข้างหน้าปุ๊บเขาจะค่อยๆเลื่อนมา โอเคจากนั้นก็ดันมาข้างหน้าได้เลยปุ๊บ ดันมาข้างหน้าปุ๊บโอเคก็ เราก็จะแยกออกจากกันเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับ ทีนี้ส่วนที่เราจะต้องทำความสะอาดก็คือ ชุดตรงนี้นะครับก็จะเป็น ลำกล้องนะครับวิธีการถอดก็คือดึงสปริงตัวนี้ลงมาปุ๊บโอเคดึงลงแบบนี้ครับ ดึงลงแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บโอเคก็หลุดออกมา สปริงถอดสปริงออกมาแล้วก็ถอดลำกล้องออกมาทำความสะอาดนะครับ โอเควิธีทำความสะอาดคร่าวๆก็คือแบบ ใช้แปรงนะครับแปรงจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนอย่าแปรงจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่าการแปรงจากข้างบนลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะทำให้เกลียวปืนเนี่ย ชำรุดเสียหายทำให้เวลายิงเนี่ยมันจะ เกิดความผิดพลาดได้นะครับไม่ตรง โอเคแล้วก็ทำความสะอาดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนโดยการใช้แปรงแล้วก็อย่าพยายามเป่าตัวปืนหรือ ให้ตัวปืนโดนน้ำเพราะว่าการเป่าเนี่ยมันในน้ำลายเราเนี่ยมันจะทำให้ปืนเป็นสนิมนะครับ <coughs> ก็ หลักๆคร่าวๆการทำความสะอาดก็เชื่อว่าทุกคนคงจะ รู้อยู่แล้วนะครับก็ ทำได้อยู่แล้วทีนี้พอถอดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาประกอบปืน เอ่อมันจะมีกลไกสองอย่างที่ไม่ได้ถอดให้ดูเพราะว่า มันจะซับซ้อนนะครับแล้วก็จะถอดยากนิดนึงแล้วก็ในห้องนี้ก็ไม่มีอุปกรณ์ให้ถอดก็คือจะเป็นชุดตัวเข็มแทงชนวนแล้วก็ชุดลั่นไกตัวนี้จะไม่ได้ถอดให้ดูแล้วก็คือตัวนี้มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถอดเพราะว่าเวลาเราไปยิงแบบเนี้ยหลักๆทำความสะอาดเก็บก็แค่ทำความสะอาดแค่นี้ถอดแค่นี้ก็พอ นะครับถอดแค่นี้ก็พอ <coughs> ถอดเสร็จแล้วทีนี้ก็มาประกอบวิธีการประกอบก็คือใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยปึ๊บโอเคเหมือนกับตอนที่ถอด ใส่เข้าไปปึ๊บโอเคเขาก็จะเข้าล็อกของเขาแหละ แล้วทีนี้เราก็ใส่สปริงกลับเข้าไปตัวนี้จะอยู่ด้านหน้า ส่วนตัวนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับใส่เข้าไปปึ๊บจากนั้นก็กดลงให้เข้าล็อกปึ๊บโอเคเขาก็จะเข้าล็อกของเขา <coughs> ทีนี้เวลาใส่ให้ตัวเนี้ย ไกสลักตรงเนี้ยอยู่ด้านล่างแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับเราก็เลื่อนจากนั้นเราก็เลื่อนเข้ามา โอเค เลื่อนเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเลื่อนเนี่ยให้ระวังนิดนึงตรงเนี้ยมันจะมีกลไกเล็กๆเนี่ยที่สามารถเผยอขึ้นมาได้ เวลาเลื่อนเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็เบามือค่อยๆทำไม่ต้องกระชาก ไม่ต้องรุนแรงนะครับ ตรวจดูว่าเขาไม่ได้เผยอขึ้นมาจนกระแทกแล้วทำให้เขาหักได้นะครับ เราเสร็จแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลื่อน เราก็เลื่อนปุ๊บเลื่อนเข้าไปธรรมดาเลยปุ๊บปุ๊บโอเคเลื่อนเข้ามาจากนั้นใช้นิ้วเนี่ยดันสลักตรงนี้เขาจะเด้งโอเคครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะว่าผมกลัวจะมองไม่เห็นมันจะลำบากนิดนึงโอเคปุ๊บโอเคนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับโอเคเราก็มาเช็คดูปุ๊บโอเคนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับโอเคก็อาจจะพูดตกหล่นบ้างหรือว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ